ใครที่เชื่อทฤษฎีว่ารดต้นไม้ รดน้ำต้นไม้กลางแดดแล้วจะทำให้ต้นไม้ตายนี่ไม่จริงนะครับ อย่างต้นไม้ผมเนี่ยต้นนี้เนื่องจากว่าดินมันน้อย แล้วก็แดดมันแรงมาก ใบจะเหี่ยว วิธีการก็คือไม่ต้องสนนะครับ ว่าจะเป็นกี่โมงเนี่ยประมาณบ่ายโมงเนี่ยตอนเนี้ยบ่ายโมงบ่ายโมงกว่าๆรดน้ำใส่ไปได้เลยครับ แต่ว่าต้องรดให้ดินเนี่ยชุ่มไปเลยนะ อย่ารดนิดๆเพราะมันไม่ได้ช่วยอะไร คืออัตราการเสียน้ำของต้นไม้เนี่ยเขาจะสูบขึ้นไปเพื่อทดแทน สังเกตดูใบตรงนี้นะครับ ที่มันแหว่งไปเนี่ย เกิดจากว่าใบเสียน้ำแล้วใบมันไหม้เลยนะ แล้วมันก็ทะลุ ทั้งที่มันยังไม่สิ้นอายุการใช้งานนะใบเนี้ย แต่ว่าด้วยความที่แดดมันแรงแล้วผมไม่ได้รดน้ำต้นไม้ให้เขาเนี่ยไม่ได้รดให้เขาเนี่ยทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นสำหรับต้นที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยเขาเรียกกันว่าต้นว่านชนิดหนึ่งนะครับ เป็นว่านที่เกี่ยวกับเรื่องคงกระพันชาตรีนะ มีชื่อว่าว่านพญากาสักนั่นเองครับ เนี่ยรดไปเลย